ชอบการวิเคราะห์มากๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย น้องเหนื่อยมากนะ แต่เนี่ยคือพี่อะอยากจะถ่ายรูปคู่กับน้อง แต่พี่เห็นหน้าน้อง คือเรานั่งโต๊ะเดียวกันนั่งตรงข้ามกัน แล้วพี่ก็แบบ
อืม
อยากถ่ายรูปคู่กับน้อง แต่ไม่กล้าเข้าไป
ใช่
แล้วพี่ป๊อกกี้ก็บอกว่า มาก็มาแป๊บเดียวมาตั้งไกลเข้าไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยไปพี่ก็แบบน้องแอนพี่ขอถ่ายรูปเซลฟี่ได้ไหมแบบเหนื่อยไหมคะ
ไป เออไป ไปเถอะอืม
หน้าน้องเขาเหนื่อยนะ
เนี่ยได้เซลฟี่กับน้องด้วย
ต้องเข้าใจอ่าได้มา แต่น้องก็แบบไม่เหนื่อยค่ะ แล้วก็ยิ้ม
เออยิ้มนะ
ยิ้ม ยิ้มให้แบบว่า คือแต่เรารู้ว่าเขาเหนื่อยเพราะหนึ่งเขา jet lag แล้วแหละ
อืม
สองเขาลากยาวมาทั้งวันแต่น้องแอนอะตลอดเวลาที่อยู่ในงานอะไม่เคยไม่ไม่เหวี่ยงหน้าไม่
ใช่ เขาไม่เหวี่ยงนะ หน้าไม่เหวี่ยงเลยนะ เออหน้าไม่เหวี่ยงนะ
หน้าไม่เคยหน้าไม่เคยเป็นมังเอกเขาเรียกว่าอะไรยิ้มภาษาไทย
เออ
หน้าเป็นมังเอกไม่ใช่
หน้างอหน้าหน้าเหวี่ยงไงหน้าเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเออ
หน้างอหน้าแบบ หน้าแบบหน้าออกอะว่าแบบ
ใช่
ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
เราเนี่ยมาแค่สามชั่วโมงหน้ายังออกเลย เหนื่อยอยากกลับบ้านแล้ว
เราเราเหนื่อยแทนนะเออเราเราเหนื่อยแต่ว่า
แต่ ใช่
น้องอ่ะเหนื่อยแต่น้องไม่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 แสดงสีหน้าไม่แสดงอาการ
แล้วทุกคนอย่าลืม